สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น TTB กับงบผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 และการปรับตัวของราคาณปัจจุบันนะครับยังน่าสนใจอยู่หรือเปล่า จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ ทีนี้เราข้ามมาดูในส่วนของกลุ่มธนาคารกันบ้างนะครับ อย่างหุ้น TTB นะหรือว่าธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน กับงบผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 นะครับ โดยภาพรวมก็ถือว่าผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 ของหุ้น TTB นะครับก็ออกมาค่อนข้างดีนะในส่วนของกำไรสุทธิที่เกิดขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่ารายได้ที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะไม่ได้เติบโตขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของการสำรองผลการขาดทุนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับในไตรมาส 1 ปี 65 เนี่ย ก็ลดลงนะครับทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year แล้วก็จะมีในส่วนของค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วยนะครับที่ลดลงนะก็เลยมีผลทำให้กำไรสุทธิของตัวบริษัทนะครับก็เพิ่มขึ้นมา แต่ว่าในส่วนของกำไรต่อหุ้นก็ยังเท่าๆเดิมนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านั้น หรือว่าเมื่อเทียบกับในไตรมาสเดียวกันของปี 64 นะครับ เรามาดูผลประกอบการที่เกิดขึ้นกันนะครับของหุ้น TTB ในงบไตรมาส 1 ปี 65 เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้รวมนะครับอยู่ที่ประมาณ 15,774.29 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ประมาณ 3,194.90 ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นนะครับก็อยู่ที่ 3 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 นะครับกำไรสุทธิของตัวบริษัท Q on Q ก็เพิ่มขึ้นมา 14.13% ในขณะที่ Year on Year นะครับกำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นมา 14.84% เราจะเห็นว่ารายได้ของตัวบริษัทเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year เนาะ อย่างในส่วนของ Q on Q นะครับรายได้รวมเนี่ยก็ลดลงประมาณ 7.92% นะ Year on Year รายได้รวมนะครับก็ลดลงประมาณ 6.35% ด้วยนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะมันก็จะมีเรื่องของการสำรองผลการขาดทุนที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ในช่วงไตรมาส 1 ปี 65 นะครับที่ลดลงนะเมื่อเทียบกับของไตรมาสก่อนหน้านั้น แล้วก็เมื่อเทียบกับในช่วงในการของปี 64 นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะที่ลดลงนะครับ ซึ่งเรามาดูในรายละเอียดที่เกิดขึ้นกันนะครับ เรามาดูในส่วนของรายละเอียดที่เกิดขึ้นนะครับในงบไตรมาส 1 ปี 65 เราก็จะพบว่าในส่วนของรายได้จากดอกเบี้ยสุทธินะครับในช่วงไตรมาส 1 ปี 65 ก็อยู่ที่ประมาณ 12,409 ล้านบาทนะครับ ซึ่งก็ลดลงทั้ง Q on Q และก็ Year on Year นะครับ Q on Q ลดลงประมาณ 2.8% ส่วน Year on Year ก็ลดลงประมาณ 3.6% นะครับ ซึ่งเหตุผลนะครับก็มาจากในส่วนของการชะลอตัวของสินเชื่อทางกลยุทธ์ของตัวธนาคารนะครับ เราจะเห็นว่าในส่วนของเงินให้สินเชื่อในงบไตรมาส 1 ปี 65 ก็ ลดลงด้วยนะครับ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนๆนะ ซึ่งเราจะพบว่ากลุ่มลูกค้าสินเชื่อของตัวธนาคารนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าบรรษัทธุรกิจ กลุ่มลูกค้ารายย่อยเช่าซื้อ แล้วก็กลุ่มลูกค้ารายย่อยเพื่อที่อยู่อาศัยนะครับ 3 กลุ่มนี้คือกลุ่มลูกค้าสินเชื่อหลักเลยนะของตัวธนาคาร ในส่วนของรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับ ในช่วงไตรมาส 1 ปี 65 ก็มีรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 3,365 ล้านบาท ซึ่งก็ลดลงทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับสำหรับ Q on Q ก็ลดลงประมาณ 10% ส่วน Year on Year ก็ลดลงประมาณ 20.8% นะครับ ซึ่งถ้าเราย่อยลงไปดูในส่วนของรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะ มันก็จะมีในเรื่องของรายได้จากค่าธรรมเนียมและค่าบริการสุทธินะครับ ในไตรมาส 1 ปี 65 เนี่ยเขามีรายได้ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 2,462 ล้านบาทโดยประมาณนะครับ ซึ่งก็ ลดลงทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year เช่นกันนะครับ ซึ่งก็ลดลงเยอะมากนะครับ Q on Q ลดลงประมาณ 17.7% Year on Year เนี่ยลดลงประมาณ 26.7% นะครับ ซึ่งมันก็เกิดจากที่ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เข้าไปใช้บริการที่สาขาหรือที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ มันก็เลยเป็นผลทำให้ในส่วนของรายได้ที่เป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าบริการสุทธิเนี่ยตรงนี้ก็ลดลงนะครับ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเนี่ยลดลงนั่นเองนะครับ โดยภาพรวมก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ รายได้รวมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากนะครับ เมื่อเทียบกับของไตรมาสก่อนหน้านั้น หรือว่าไตรมาสเดียวกันของปี 64 ที่ผ่านมา แต่ว่าด้วยความที่มันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ เรื่องของการสำรองผลการขาดทุนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยมันลดลงนะครับ ก็เลยมีผลทำให้ผลประกอบการของตัวบริษัทนั้น มันเติบโตขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกันแบบทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับ เราจะเห็นว่าในส่วนของผลการขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงไตรมาส 1 ปี 65 ตัวธนาคารนะครับ ก็มีการตั้งสำรองเป็นจำนวนเงิน 4,808 ล้านบาทนะครับ หรือคิดเป็นอัตราส่วนผลการขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นต่อเงินให้สินเชื่อนะครับที่ 142 basis point นะครับ ซึ่งก็ลดลง 4.2% นะครับ Q on Q นะ แล้วก็ถ้า year on year เนี่ยลดลงประมาณ 12.3% นี่ก็คือผลประกอบการโดยภาพรวมนะครับของหุ้น TTB นะ ซึ่งมันก็จะรวมทั้งธนาคารทหารไทย แล้วก็ธนาคารธนชาตนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะเข้าไปดูในรายละเอียดเนี่ย ในงบผลประกอบการของเขาเขาก็จะแยกออกมาให้ดูนะครับของธนาคารทหารไทยแล้วก็ของธนาคารธนชาตนะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะถ้าใครอยากจะเข้าไปดูในรายละเอียดที่มากกว่านี้นะครับ ในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัทในงบไตรมาส 1 ปี 65 นะครับแล้วก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 1.78 ล้านล้านบาท ซึ่งก็คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ 1.57 ล้านล้านบาท ในส่วนของหนี้สินรวมนะครับมันก็จะมีในเรื่องของหนี้เงินฝากนะซึ่งหนี้เงินฝากในไตรมาส 1 ปี 65 นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1.36 ล้านล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นมาจากของปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 1.6% นะครับในส่วนของหนี้เงินฝาก สำหรับในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับในงบไตรมาส 1 ปี 65 ก็อยู่ที่ประมาณ 213,222 ล้านบาทนะครับ โดยที่เงินให้สินเชื่อแก่ลูกหนี้ในไตรมาส 1 ปี 65 นะครับก็จำนวน 1.36 ล้านล้านบาท ก็ลดลงประมาณ 0.4% นะครับเมื่อเทียบกับของปีที่แล้วนะครับซึ่งมันก็จะมีเรื่องของหักค่าเผื่อผลการขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับจำนวน 55,476 ล้านบาทนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมา 1.8% นะเมื่อเทียบกับของปีที่ผ่านมานะครับโดยที่อัตราสินเชื่อด้อยคุณภาพนะครับหรือว่า NPL ratio นะในงบไตรมาส 1 ปี 65 นะครับก็อยู่ที่ระดับ 2.73% นะก็ลดลงจากปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ย 2.81% ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 ของหุ้น TTB โดยภาพรวมก็ถือว่าตัวธนาคารเขาเองก็มีความระมัดระวังอยู่นะครับในเรื่องของการให้เงินสินเชื่อแก่ลูกหนี้นะที่ลดลงนะครับในไตรมาส 1 ปี 65 รวมไปถึงในส่วนของการตั้งสำรองที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับในส่วนของเงินให้สินเชื่อแก่ลูกหนี้นะก็ 55,000 ล้านกว่าบาทนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 1.8% นะเมื่อเทียบกับของปีที่แล้ว ก็ถือว่าเขาก็ยังมีความระมัดระวังนั่นเองนะครับ โดยที่ค่า PE ในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 10-11 เท่านะ ค่า PBV นะครับอยู่ที่ประมาณ 0.56 เท่า ส่วนสำหรับอัตราการจ่ายปันผลนะครับของหุ้น TTB ก็ให้ปันผลประมาณ 2-3% กว่าๆต่อปีนะครับ ล่าสุดตัว หุ้น TTB นะครับก็มีการทั้งแจกปันผลด้วยแล้วก็มีการแจก warrant ด้วยนะครับเป็น warrant ชุดแรกด้วยมั้งของตัวหุ้น TTB นะครับ ไม่รู้ว่าได้กันแล้วยังนะ โดยที่ราคาของหุ้น TTB ในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 1 บาท 24 สตางค์ต่อหุ้น ต่อมาเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคนะครับของหุ้น TTB ก็ต้องยอมรับว่าแนวโน้มราคาในปัจจุบันของหุ้น TTB นะครับมันก้ำกึ่งว่าจะเปลี่ยนแนวโน้มหรือเปล่านะครับจะกลายเป็นขาลงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้คือ ราคาก็ลงมาสัมผัสเส้น MA 200 วันแล้วนะครับในกราฟรายวันแต่ว่ายังไม่ได้หลุดลงไปนะซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดว่าราคามันหลุดตรงเส้น MA 200 วันลงไปเนี่ยมีโอกาสที่ แนวโน้มราคาหลังจากนี้นะครับของหุ้น TTB น่าจะเปลี่ยนออกมาเป็นขาลงได้นะครับซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าคือหลังจากนี้ไปเนี่ยราคามันควรจะต้องไม่หลุดประมาณสัก1.20 บาทถึง1.22 บาท นะครับไม่ควรหลุดตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าหลุดนะครับผมเกรงว่าอาจจะต้องไป รอแถวๆตรง แนวรับเก่าของเขานะครับที่เคยแบบว่ารับเอาไว้อยู่หน่อยก็คือตรงบริเวณประมาณสัก1บาท 10 สตางค์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดหลุดนะแต่ถ้าเกิดไม่หลุดนะครับก็มีโอกาสที่ราคาน่าจะเป็นจุดแนวรับที่น่าสนใจนะครับซึ่งก็มีโอกาสที่หลังจากนี้ไปเนี่ยราคาน่าจะปรับตัวขึ้นไปหาจุดสูงสุดเก่าของเขานะครับประมาณ1.50 บาทเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปถึงได้นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับณตอนนี้คือ ต้องลุ้นว่าราคาของหุ้น TTB นะครับไม่ควรหลุดตรงเส้น MA 200 วัน หรือก็คือไม่ควรหลุดตรงบริเวณประมาณ1.20 บาทถึง1.22 บาท นะครับ ในส่วนของมุมมองในกราฟรายสัปดาห์นะครับมันก็ยังมีในเรื่องของเส้น MA 200 นะที่เป็นตัวกดราคานะครับในกราฟรายสัปดาห์เราจะเห็นว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยราคาเหมือนจะขึ้นไปทดสอบตรงเส้น MA 200 แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะทะลุผ่านขึ้นไปได้นะครับ ก็มีแรงขายออกมานะครับทำให้ราคามีการย่อลงมานะครับหาตรงบริเวณเส้น MA 75 แล้วก็เส้น MA 24 นะครับในกราฟรายสัปดาห์ซึ่งมันก็บ่งบอกได้นะครับว่าถ้าเกิดว่าราคามันหลุดตรง2เส้น MA นี้ในกราฟรายสัปดาห์ก็มีโอกาสที่ราคาของหุ้น TTB นะครับน่าจะ ปรับตัวลงไปได้ต่อแล้วก็น่าจะเป็นแบบน่าจะยังคงเป็นขาลงอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องมารอดูกันซึ่งถ้าเกิดว่ามันหลุดตรงเส้น MA 24 หรือเส้น MA 75 นะครับในกราฟรายสัปดาห์เนี่ยแน่นอนว่ามันก็น่าจะหลุดตรงเส้น MA 200 ในกราฟรายวันด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่า แนวโน้มตอนนี้คือเป็นยังเป็นขาขึ้นแต่มันก็ยังเป็นขาขึ้นที่ต้องมาลุ้นกันว่า ไอ้ตรงเส้น MA 200 วันเนี่ยจะรับเอาไว้ได้อยู่หรือเปล่านะครับในกราฟรายวันนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น TTB นะ ใครที่สนใจหุ้นตัวนี้ก็อาจจะต้องไปดูข้อมูลอื่นๆประกอบการตัดสินใจของเราด้วยนะครับส่วนใครที่ถือหุ้นตัวนี้เข้าใจว่าเหมือนเขามีการแจก warrant ด้วยนะในรอบที่ผ่านมา ก็เป็น warrant รุ่นแรกของเขาด้วยนะครับตั้งแต่เขารวมกับธนาคารธนชาตินะจนเป็น TTB นะครับ โอเค ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เพิ่มเติมนะครับในส่วนของเว็บไซต์ set.or.th โฉมใหม่นะครับ ผมเพิ่งเข้ามาเจอนะในส่วนของสิทธิประโยชน์ของหุ้นนะครับ มันจะมีตรงคำนวณปันผลหุ้น แล้วก็คำนวณเพิ่มทุนด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ พิมพ์ชื่อหุ้นที่เราสนใจอยากจะดูนะครับ มันก็จะมีบอกแล้วว่า สมมติว่าหุ้นตัวนี้นะครับ มีปันผลเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็ใส่จำนวนหุ้นของเราเข้าไปนะครับ เขาก็จะบอกจำนวนสุทธิว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวคำนวณเนี้ยจริงๆอ่ะมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาที่เราจะเรียกใช้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีขั้นตอนหลายขั้นตอนนะ กว่าจะเข้ามาถึงตรงนี้นะครับ แต่ว่า เวอร์ชันใหม่เนี้ยเข้ามาไว้ตรงนี้เลย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ ลองไปใช้งานกันดูนะสำหรับใครที่ อยากจะดูเรื่องปันผลหรือเพิ่มทุนนะครับ